ความจริงแล้วดาราศาสตร์ไทยนะ ถ้าเราพูดถึงดาราศาสตร์ ที่เราเรียกว่าดาราศาสตร์ยุคใหม่หรือดาราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยจริงๆมันเข้ามาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะ ตอนนั้นดาราศาสตร์นี่ถือว่ามันเป็นองค์ความรู้แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ สมเด็จพระนารายณ์ท่านทรงมีพระวิสัยทัศน์ไกล เห็นว่าถ้าเรารับความรู้สมัยใหม่แล้วก็เทคโนโลยีใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ประเทศชาติประเทศสยามเนี่ยเจริญก็เลย รับเอา ดาราศาสตร์เนี่ยเข้ามาเข้ามาตอนนั้นเนี่ยก็จะมีคณะบาทหลวงเจสุอิตนะแล้วก็มีคณะทูตเข้ามา เจริญสัมพันธ์พระราชมัยตรีกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในปี สองพัน สองร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยก็มีการสร้างหอดูดาวแห่งแรกในประเทศไทยเลยนะชื่อว่าหอดูดาววัดสันเปาโลอยู่ที่จังหวัดลพบุรีในปัจจุบันนี้จนกระทั่งมาถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ย ท่านสนพระทัยทั้ง คัมภีร์โบราณอาจจะเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ด้วยนะ แต่เป็นคัมภีร์ทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยก็เรียกว่าคัมภีร์สุริยญาติคัมภีร์สารัม นะท่านทรงเชี่ยวชาญมากเลยท่านทรงแตกฉานแล้วท่านก็รับเอาความรู้ทางด้านตะวันตกมีตำราฝรั่งเยอะแยะเลยท่านมีห้อง ปฏิบัติการของพระองค์เองนะที่ใน พระราชวังเนาะก็มี ห้องปฏิบัติการมีการเขียนการคำนวณอะไรต่างๆทางด้านดาราศาสตร์ ท่านคำนวณ ปรากฏการณ์ที่สำคัญในรัชสมัยของท่านนะ ก็คือสุริยุปราคาเต็มดวง นะ เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เนี่ยนะที่ ว่ากอที่ ตำบลว่ากอนะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านคำนวณ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำนะสองปีก่อนที่จะเกิดปรากฏการณ์ แล้วในวันที่ สิบแปด สิงหาคม พศ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เนี่ยท่านก็ ทรงเชิญพระบรมวงศานุวงศ์นะเชิญทูตานุทูตเชิญนัก วิทยาศาสตร์จากต่างประเทศมาเยอะแยะเลยมาสังเกตสุริยุปราคาเต็มดวงแล้วก็พิสูจน์นะความแม่นยำของการคำนวณของพระองค์ท่าน ในปัจจุบันนี้ท่านก็ได้รับ สมญานามนะ ได้ยกย่องท่านเป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยก็เกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์นี่แหละ หลังจากสมัยสมเด็จพระ จอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะก็ยังมี รัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เจ็ดรัชกาลที่เก้า นะสมเด็จย่าท่านสนพระทัยดาราศาสตร์มากเลย นะเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านสนพระทัยดาราศาสตร์แล้วก็สืบต่อมาถึง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย ผมจำได้ตอนนั้นเนี่ย ผมเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่เนาะ แล้วเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองเนี่ยท่านเสด็จขึ้นไปที่หอดูดาว มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะ ท่านก็ไปทอดพระเนตรว่ามีกิจกรรมมีอะไรบ้างผมก็ได้มีโอกาสครั้งแรกนะที่ถวายงานบรรยายให้กับ ดาราศาสตร์ให้กับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าเนี่ยก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำให้คนรู้จักดาราศาสตร์เยอะแยะเลยแล้วที่หอดูดาวมหาลัยเชียงใหม่นะเราก็พยายามที่จะ บริการวิชาการแก่ชุมชนแล้วก็ให้นักเรียนมาเรียนหนังสือเนี่ย นะก็ทำให้ดาราศาสตร์เป็นที่รู้จักกันกว้างขวางเลย อันนี้ก็ทำให้ดาราศาสตร์เนี่ยมีความเจริญงอกงามขึ้นมานับตั้งแต่สมัยนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราก็มีท้องฟ้าจำลองมีหอดูดาวต่างๆมากมายและที่สำคัญก็คือมีสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติขึ้นมาด้วยดาราศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นองค์ความรู้พื้นฐานนะ ซึ่งมันเป็นความใฝ่รู้ของคน นะฮะในเรื่องของการหาองค์ความรู้แล้วองค์ความรู้เนี่ยมันก็พัฒนาไปจนกระทั่งถึงขั้นระดับสูงเลยนะความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นความรู้ที่ค่อนข้างอยู่ในระดับสูงเลยมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนนักดาราศาสตร์หลายคนได้รับรางวัลโนเบลจากการหาองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เนี่ย แล้วนอกจากองค์ความรู้แล้วเนี่ยนะดาราศาสตร์เนี่ยยังพยายามที่จะเอามาเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงบันดาลใจ ให้กับคนเพราะฉะนั้นการให้โอกาสกับคนนะฮะไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่นะฮะเป็นเด็กเป็น ผู้ด้อยโอกาสนะผู้พิการอะไรต่างๆเนี่ยดาราศาสตร์ก็จะพยายามที่จะ เผยแพร่ความรู้ให้อย่างทั่วถึงเลยอันนี้เป็นประเด็นที่มีความสำคัญมากแล้วดาราศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วองค์ความรู้เนี่ยนะมันเอาไปต่อยอดมันเป็นฐานความรู้ทางวิทยาศาสตร์ธรรมชาติเนี่ยไปต่อยอดทางด้านเทคโนโลยีแล้วเอามาสร้างนวัตกรรมได้เพราะฉะนั้นเครื่องมือหลายๆอย่างเลยที่เราพัฒนามาในปัจจุบันเนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากดาราศาสตร์อย่างเช่นกล้องดิจิตอลที่เราใช้เนี่ยนะฮะจริงๆแล้วสมัยก่อนผมใช้ถ่ายภาพดาวเพราะมันไวแสงมากนะครับหรือสัญญาณวิทยุที่เรารับจาก ท้องฟ้าเนี่ยจากดวงดาวเนี่ยจริงๆแล้วตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของวิทยุสื่อสารโทรคมนาคมนะโทรศัพท์มือถือที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วพื้นฐานมันก็มาจากดาราศาสตร์แทบทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับคนพิการเนี่ยนะจริงๆแล้วในมหาวิทยาลัยก็มีคนที่พิการไม่ว่าจะเป็นทางสายตานะฮะไม่ว่าจะเป็นทางการได้ยินหรือพิการร่างกายอะไรต่างๆนี่ก็เข้ามาเรียนนะฮะ ทางด้านสายวิทยาศาสตร์นี่เยอะแต่บางที การเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยบางทีจำเป็นต้องเอ่อมีการไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะแล้วก็มีการจะต้องถือเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความ เอ่ออาจจะมีน้ำหนักมากหรืออะไรต่างๆพวกนี้นะเพราะฉะนั้นมันจะมีบางสาขาที่อาจจะเป็นข้อจำกัดสำหรับคนพิการนะแต่โดยหลักการทั่วๆไปเนี่ยวิทยาศาสตร์เราให้โอกาสสำหรับคนทุกระดับเลยนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะก็คือคนพิการเนี่ยก็เข้ามาเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์นี่อยู่หลายแขนงด้วยกันนะครับถ้าไม่มีข้อจำกัดทางด้านการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเพราะผมเชื่อว่าคนพิการก็มีสมองมีความคิดนะฮะที่ไม่ด้อยไปกว่าคนปกติทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นในวงการวิชาชีพต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพนะฮะทางด้านวิทยาศาสตร์กายภาพนะฮะทางด้านเกษตรทางด้าน อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็จะมีคนพิการเข้ามาทำงานเยอะนะทั้งคนที่เป็น คน บุคลากรหลักในการที่ดำเนินการในกิจกรรมต่างๆนะครับแล้วก็เป็นบุคลากรสนับสนุนด้วยเราจะเห็นว่ามีคนพิการเนี่ยในทุกวงการนะครับอันนี้เป็นการกระจายโอกาสการให้โอกาสกับ คนทุกระดับนะฮะรวมทั้งคนพิการด้วยครับ อย่างอย่างสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยนะ เราก็ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเยอะแยะเลยแต่หน่วยงานที่ใกล้ที่สุดที่เราให้ความร่วมมือนะฮะก็คือทางมูลนิธิขาเทียมนะฮะ เนื่องจากว่าดาราศาสตร์เนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ที่มีความละเอียดอ่อนมากเราก็นำองค์ความรู้ที่ละเอียดอ่อนเนี่ยมาพัฒนาเทคโนโลยีนะฮะแล้วก็ต่อยอดไปถึงนวัตกรรมปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเอาองค์ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะฮะมาพัฒนาอย่างเช่น ทางด้านเทคโนโลยีนะของข้อเข่าเทียมสะโพกเทียมขาเทียมแขนเทียมอะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้เราก็ เอามาใช้กับผู้พิการแล้วได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะตอนนี้เราก็มีความร่วมมือกับทางมูลนิธิขาเทียมแล้วก็เราก็ยังมีการทำสำหรับคนพิการทางทางหู นะฮะนะฮะก็เป็นศัพท์ ภาษามือนะฮะเป็นศัพท์ภาษามือนะฮะไม่ว่าจะเป็นศัพท์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดาวฤกษ์ระบบสุริยะอะไรต่างๆพวกนี้เราก็มี การทำภาษามือให้กับผู้พิการทางหูนะฮะทั้งสำหรับผู้พิการทางสายตาเนี่ยตอนนี้ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ยเราทำเป็นแบบจำลองนะนะใช้ ทรี ดี Printing หรืออะไรต่างๆเนี่ยทำเป็นรูปทรงกลมท้องฟ้านะครับทำเป็นรูปแผนที่ดาวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ผู้พิการทางสายตาเนี่ยเข้าไปนั่งในท้องฟ้าจำลองของเรานะครับแล้วก็ลอง พยายามที่จะสัมผัสนะฮะกลุ่มดาวต่างๆในขณะที่วิทยากรเนี่ยบรรยายท้องฟ้าอยู่เพราะฉะนั้นคนที่สายตาพิการเนี่ยเขาก็สามารถที่จะรับรู้ว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมีดาวอะไรบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า นอกจาก การที่เราจะเปิดโอกาสให้คนพิการเข้ามาสู่วิชาชีพต่างๆทางสายวิทยาศาสตร์นะฮะเรายังสามารถพัฒนาองค์ความรู้พัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆสำหรับคนพิการ ทุก กลุ่มได้ด้วยอย่างเป็นอย่างดีนะครับ เห็นด้วยนะฮะในการที่ทางด้านกายอุปกรณ์หรือเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์เนี่ยที่เราจะทำให้กับผู้พิการเนี่ยเนาะ ผมคิดว่ามันจะต้องให้สอดคล้องกับความต้องการ นะฮะไม่ใช่เราประดิษฐ์อะไรแล้วก็พยายามยัดเยียดให้กับคนพิการเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นด้วยเลยว่าในการที่เราจะออกแบบนะครับในการที่เราจะประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือนะฮะกายอุปกรณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราได้ความคิดหรือการมีส่วนร่วมของผู้พิการเนี่ยก็จะทำให้การผลิตกายอุปกรณ์เนี่ยสอดคล้องกับความต้องการของ ผู้ใช้งานหรือผู้พิการที่เขาต้องการให้อำนวยความสะดวกในด้านใดเนี่ยมากยิ่งขึ้นครับ ทางอุทยานดาราศาสตร์ สิรินธรนะครับ เป็น พูดง่ายๆก็คือจะเป็นสำนักงานใหญ่ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย เราก็ต้อนรับนะฮะ บุคคลนะฮะ ทุกระดับเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการนะฮะนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยประชาชนทั่วไปที่สนใจนะครับรวมทั้ง ผู้ที่มีความสนใจทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยนะฮะอาจจะครอบคลุมถึงผู้พิการด้วยนะครับเนื่องจากว่าในการให้บริการเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดในการให้บริการวิชาการนะครับก็คือการให้โอกาส นะฮะในการเรียนรู้นะฮะทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยกับบุคคลทุกระดับนะครับเราจะไม่มีการ แบ่งแยกว่าอันเนี้ยจะต้องให้ความรู้แบบนี้อันนี้จะให้ความรู้แบบนี้แต่ว่าความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยเป็นความรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ ทุก ผู้ทุกนามนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ ผู้ที่สนใจนะครับมาเยี่ยมชมอุทยานดาราศาสตร์ สิรินธร ภายใต้ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะฮะองค์การมหาชนกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอดอนแก้วจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นสำนักงานใหญ่ของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชนนะครับ เรามีพื้นที่ต่างๆนะครับที่ให้บริการวิชาการแก่ประชาชนนะครับ แก่เยาวชนทุกระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหอดูดาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าจำลอง หรือนิทรรศการต่างๆนะครับ ที่จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยมาหาความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะครับ อันนี้ก็เป็นการบริการวิชาการอย่างหนึ่งนะฮะ การให้บริการวิชาการทางด้านดาราศาสตร์เนี่ย เรามีความต้องการที่จะให้ดาราศาสตร์เนี่ยใช้ในการสร้างแรงบันดาลใจนะครับทำให้ ประชาชนทำให้เยาวชนนะครับ ทุกระดับนะครับ สามารถที่จะเข้าถึงได้แล้วก็เอาดาราศาสตร์เนี่ยมาใช้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้คนมีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมของอนาคตต่อไปครับ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมอุทยานดาราศาสตร์สิรินธร อำเภอดอนแก้ว จังหวัดเชียงใหม่นะฮะของ ประเทศไทยของเรานะครับ อันนี้ก็ เปิดนะฮะทุกวันยกเว้นวันจันทร์ครับ